อยากให้ทุกคนมาเรียนครูกิ๊กอะมันได้ feel ได้อารมณ์แกสอนแบบหัวใจอ่ะคือไม่ได้ชมครูกิ๊กนะแต่ครูกิ๊กแกถ่ายทอดจากจิตวิญญาณก็จะจิตวิญญาณของความเป็นผู้ให้อ่ะของความเป็นครูอ่ะแบบสุดๆเลยอ่ะแบบเป็นครูดีเด่นได้เลยอ่ะ
ตัดสินใจไม่ผิดค่ะ มันเปิดกะโหลกเลยค่ะ เปิดกะโหลกมากทุกกรณีเลย แล้วก็มันก็จะพัฒนาตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ยิ่งเรียนรู้ยิ่งได้ค่ะ เพื่อที่จะนำไปปฏิบัติค่ะ
เมื่อเรารู้แล้วค่ะว่าการพัฒนาของเรามันไม่มี limit นะคะ ไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นเราต้องโฟกัสค่ะ ไปต่อเพื่อส่งต่อค่ะ
ขอบคุณมากๆที่แบ่งปันนะคะ ประสบการณ์ดีๆ แล้วทำให้เราไปต่อยอดได้ค่ะทำให้เราเห็นโอกาสหลายๆอย่าง
เข้ามาเรียนในนี้ก็เราเริ่มค้นหากลุ่มเป็น ทีนี้ก็สามารถที่จะขายของให้คนที่ไม่รู้จักได้ จากแต่ก่อนนี่ขายของให้เฉพาะคนที่เรารู้จัก แต่ตอนนี้ก็คือเราเราสามารถที่จะโพสต์ไปกลุ่มอื่นได้แล้วก็ขายได้ด้วย ซึ่งแต่ก่อนทำไม่เป็นเลยค่ะ
เออ ก็ทำให้เราเข้าใจแล้วอ่ะ อ๋อ มันก็คือตรงนี้นี่เองที่เราติดอยู่ตลอดเวลา เรายังไม่เคยที่จะบอกใครเท่านั้นเองนะคะ ในเรื่องการขายเนาะ
โอ้ลูกทีมนี่คึกคักกันมากขึ้นค่ะ แล้วก็เอาไปใช้ทำงานด้วยนะคะ บางคนก็เนี่ยเริ่มจะมาแชร์นะคะ รีวิวสินค้านะคะ เอาสินค้ามารีวิวกันมาถ่ายคลิปนะคะ ได้ผลดีมากเลยค่ะ
ที่พี่ได้ก็เวลาเราไปแนะนำคนให้เข้ามาทำธุรกิจกับเราก็เราต้องไปด้วยความจริงใจแล้วทำให้เขาศรัทธาในตัวเรามีความเชื่อมั่น ทำให้เขาชอบและเชื่อมั่นในตัวเรา
เราไม่ควรมองคนจากภาพที่เราเห็น เพราะเราอาจจะไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการจริงๆก็ได้ และอีกข้อหนึ่งก็คืออย่าพยายามโน้มน้าวให้เขาเชื่อเราเด็ดขาด ต้องทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติที่สุด เพื่อให้เขาเชื่อด้วยตัวของเขาเอง ให้เขาสนใจด้วยตัวของเขาเองค่ะ
ก็มาวันนี้ค่ะ จึงได้เรียนรู้ใน keyword คำสำคัญค่ะ
ก็คือกล้าที่จะโฟกัสที่ที่ความต้องการของเราอะค่ะ เพื่อไปให้ถึงเขาให้ได้อะค่ะ เป็นสะพานเชื่อมให้เราอะไปถึงสิ่งที่เราต้องการจะสื่อไปให้ถึงเขาให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ